เฉลยเพศลูกคนที่ 2 ก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนเพลงร่วมแสดงความยินดีเป็นอย่างมาก เมื่อนักร้องดังเต้ อภิวัฒน์ บุญอเนกหรือครูเต้ออกมาประกาศข่าวดีว่าภรรยาสาวขนมศศิการกำลังตั้งท้องลูกคนที่ 2 ได้ 3 เดือนแล้ว ล่าสุดเมื่อวานนี้ 28 พฤษภาคม 2567 ครูเต้ได้ประกาศบน Facebook ส่วนตัว เพื่อทำการเฉลยเพศลูกคนที่ 2 นั่นเอง โดยระบุข้อความดังกล่าวว่า คนที่ 2 ได้ลูกชายนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับ ท่ามกลางแฟนๆ ที่เข้ามาแสดงความยินดีจำนวนมาก พร้อมกับบอกว่าเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์มาก เพราะได้ทั้งลูกชายลูกสาวเลย ไม่กี่วันที่ผ่านมา เต้ อภิวัฒน์ บุญอเนกหรือครูเต้ ออกมาประกาศข่าวดีว่าภรรยาสาวขนมศศิการกำลังตั้งท้องลูกคนที่ 2 ได้ 3 เดือนแล้ว โดยครูเต้ได้โพสต์ภาพครอบครัว พร้อมโชว์ภาพอัลตราซาวด์ลูกน้อยในท้อง ซึ่งระบุข้อความว่าใครตื่นเต้นสุด คำพูดใจทำเอาพวกเราน้ำตาคลอ